สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
สวยงาม
ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ แล้ววันนี้นะครับ
ครับผม
ก็คือ Morelia กับ Neo เลือกอะไรดี
ครับ ใช่
อ่า
ครับผม
แต่ก่อนจะเข้าไปคุยกันนั้น
อ่าฮะ
ต้องขอขอบคุณนี่ครับ
ครับผม
เจ เค Sport นะครับ นี่
เสื้อของเรา
เสื้อสวยๆแบบนี้สั่งทำกันได้นะฮะที่
อ่าฮะ
เจ เค Sport เดี๋ยวเราขึ้นไว้ด้านล่าง
อาจจะดูฟิตไปหน่อยไม่ได้ เสื้อไม่ได้หดนะฮะ
ไม่ได้โหดครับ ไม่เสื้อดี แต่คุณคุณแค่ไม่ได้ไปไหนกินเยอะไปหน่อย
อ่าไม่เสื้อไม่ได้หดฮะ แต่ อ่าใช่ฮะช่วงนี้โหจะออกประตูบ้านไม่ได้อยู่แล้วฮะ
ก็ไปดูกันได้นะฮะ เจเค Sport ก็จะมีอุปกรณ์กีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ตามไปดูกันได้นะครับ
ครับ
อ่ะ แล้ววันนี้นะฮะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า รุ่น Morelia เนี่ย
อือฮึ
สำหรับผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะ
ครับ อืม
ผมว่ามันใส่สบาย เหมือนที่เคยรีวิวไปแล้ว
อ่าใช่ อันนี้ก็คือผมก็ได้ลองใส่เคยเคยใส่อยู่แล้วล่ะ
อืม
นั่นแหละฮะ อย่างที่บอกเลยใส่สบาย
feeling มันเหมือนอะไร รุ่นไหนที่คุณเคยใส่
อ่าก็คืออ่า Adidas Golo ฮะที่มีลิ้นนะฮะ
อ่า ลิ้นยาว
ใช่คือ feel เหมือนกันเลยเหมือนกันแบบแทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆอืม
ก็ว่าได้มีแค่ตรงชุดพื้นน่ะอาจจะ feel feeling ไม่เหมือนกันครับผม
ครับ คือสำหรับผมนะ ตัวเนี้ยตอนที่ลองครั้งแรกคือมันใส่สบาย
อ่าฮะ
สบายแบบความรู้สึกมันคือ เออ มันถนอม ถนอมเท้า ถนอมเข่าอ่ะ
อ่ะ แล้วก็คือแบบเหมือนเวลาเราใส่อ่ะ
อืม
เหมือนเราจะเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนุ่มนวลเนียบขึ้น
อืมอืม
ไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากอ่ะ
อ่า ใช่
คือมันเหมือนเป็นรองเท้าที่เปลี่ยน feel การเล่นเราไปเลยนะ
อ่า
ผมคิดว่างั้นเลย
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
ครับ
สำหรับสองตัวเนี้ย ผมอ่ะ
ใช่
เนี่ยรองเท้าของพวกเราเอง แล้วแล้วผมมาใช้มา
ใช่ฮะ
น่าจะ ตัวเนี้ยน่าจะห้าปีได้ละ
อ่าฮะ
สี่ห้าปีมี เนี่ยนี่ก็หลายปีอยู่
ครับ ครับผม
feel คนละแบบแบบที่คุณบอกจริง
ใช่เพราะว่าเดิมเนี่ยผมอะใส่ตัวนี้ก่อน
อืม อืม อืม
พี่เขาจะใส่ตัวนี้ใช่ไหมอ่าแล้วพี่ก็มาใส่ตัวนี้อีกทีหนึ่ง
อืมใช่ อ่ะ มีเพื่อนผมคนหนึ่งคุณคุณนัทเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ใส่เหมือนกันสองรุ่นเขาให้นิยามอย่างนี้
ครับผม
ใส่ตัวนี้สบาย เหมือนไม่ได้ใส่อะไร
อ่า
เหมือนเล่นสบายสบายไปเลย
ครับ
อ่า แต่ตัวเนี้ย มันเปรียวกว่า
อือฮึสำหรับตัวนี้เนี่ยเหมือนมันจะเข้ารูปไปกับเท้าเราไปหมดเลยอะตรงเขาเรียกว่าไงนะเอ็นร้อยหวายอะส้นเท้าเนี่ยมันแบบกระชับมาก
อืม อืม อ่า ใช่
แล้วมันแบบ ด้วยรูปทรงรองเท้ามันรับกับเท้าเราไปหมดเลย
แล้วสองรุ่นนี้คือคนเท้าบานใส่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็เท้าบานแล้วก็ตรงไซส์ด้วย
ซึ่งเนี่ยตัวเนี้ยแปลกมากตอนผมไปจะไปซื้ออะ
อืม
รู้สึกว่ามันใส่ไม่ได้แน่ๆ
อืม
แต่พอใส่ไปแล้วแบบโอ้โห
อืม
ดีเข้าเท้าเป๊ะเลย
แล้วอย่างบางรุ่นเงี้ย เวลาใส่รุ่นที่แบบไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับคนเท้าบานเงี้ย
อ่ะ
อ่ะบางอันมันสวมได้แต่ทรงเวลาดูจากรูปเท้าจากด้านบนอ่ะเวลามองลงไปที่เท้าอ่ะ
ใช่ อ่ะ โอ้โหน่าเกลียดมาก
มันมันอ้วนอ้วน มันป้อมป้อมแล้วหัวมันจะแหลมแหลมอ่ะบางรุ่นนะแต่สองรุ่นนี้ไม่เป็นฮะ
<laughs> ครับ ใช่อ่ะฮะ ใช่ไม่เป็นไม่เป็น
แปลกนะ
ครับ
โดยเฉพาะรุ่นนี้ Morelia เนี่ยผมแนะนำสำหรับคนที่เข่าไม่ค่อยดี
อ่าใช่
เนี่ยสบาย
อือฮึ
ไม่ได้บีบรัดกระชับตรงนี้
ครับ
แบบที่คุณบอกเลยคือเอ็นร้อยหวายอ่ะสองรุ่นเนี้ย ไอตัวเนี้ยเออต่างกันแบบเห็นๆเลย
ต่างกันเลย ใช่ ครับ
ไอตัวเนี้ยมันเกาะเท้าเราไปเลย
อ่าใช่ฮะ
แต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบยกง่ายๆสบายๆ
อ่าใช่
เบา
ก็คือตัวเนี้ยมันจะแบบ คือถ้าพูดให้เห็นภาพคือกระชับอะ
ๆอืม
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเท้าเราไปเลยอะรุ่นเนี้ยเอาจริงๆครับผม
อืมจริง อันนี้ก็คือกระชับ
ครับ
อันนี้สบาย
สบาย ใช่
อ่าประมาณนี้ก่อน
ครับผม
อ่ะแล้วมันเหมาะกับใคร
อ่า
อ่ะ
เหมาะกับใครก็ถ้าตัวนี้อ่าเริ่มตัวนี้บ้าง
อ่ะเป็น Neo ก่อนอ่ะ
อ่าถ้านีโอก็เหมาะกับคนที่แบบ วิ่ง
อืม
speed หรือไปกับบอลได้รวดเร็วฉับไวอ่ะกระชับฉับไวแล้วแบบเป็นส่วนหนึ่งของเท้าเราไปได้เลย
อืม อืม ถ้าจะให้พูดในมุมของการเล่นก็คือเคลื่อนที่เยอะอะ
ใช่เคลื่อนที่เยอะเหมาะ
เหมาะ อ่ะผมว่าเหมาะ
อ่ะฮะ
แล้วด้วยความมันเป็นหนังแท้อะ
อือฮึ
มันมันติดเท้าอยู่
ใช่ติดเท้ามาก
เวลาคล้องเกี่ยว
อือฮึ
มันติดเลยนะน่ะถามตากล้องได้
อ่า
ตากล้องก็ใส่มาทั้งสองรุ่นแล้ว
ใช่ฮะ
ตากล้องชอบรุ่นนี้มาก
ใช่ ก็เนี่ยด้วยข้างในเนี่ยผมอย่างที่เราเคยรีวิวไปแหละมันเป็นกำมะหยี่หมดเลย
ดี อืม ใช่มันเหนียวกว่าตัวนี้
ใช่มันจะกระชับแบบหนึบมาก
ใช่
ครับผม
ส่วนตัวเนี้ย ไม่ได้ไม่แย่
อ่าใช่ไม่แย่
ผมก็ชอบ
อ่าฮะ
เอาจริงๆนะผมสองตัวเนี้ย สำหรับผมมาใส่อะไรมากกว่ากันผมว่า ผมใส่ตัวนี้มากกว่า
อือฮึ
สุดท้ายก็แบบที่บอกครับก็ไม่จำเป็นค่าใครงบไม่ถึง Japan ก็ไม่จำเป็นก็ได้ก็ไปเอาท็อปอินโดหรือจะตัวรองลงมาก็แล้วแต่ตามงบเลยครับมันไม่มีอะไรผิดถูกเนาะ
อือฮึ อ่า ครับ ครับผม อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนใส่ไหนแล้วถูกจริตที่คุณเล่นนั่นแหละฮะที่ผมซื้ออะเนี่ยฮะคนป้ายยานั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะฮะคนป้ายยา
อืม อืม <laughs>
คือจริงผม เอาเอาจริงเราก็ ใส่กันมาแต่แบบแบรนด์
อืม
ทั่วไปอ่ะก็แบรนด์ชั้นนำทั่วไป
อ่า
Adidas Nike นู่นนี่นั่น แต่แบบเออไม่ไม่เคยหันมามองพวกแบรนด์เอเชียอย่างเนี่ย
อืม
Mizuno อย่าง Asics เนี้ย Asics ก็เป็นรองเท้าที่ใส่ดีมากๆเลยนะครับ
อ่าใช่ ใส่ดีใส่ดี
เนี่ยผมพอผมได้ใส่ Mizuno เนี่ยโอ้โหยาวเลย
ยาว
ยาวเลยมิโน่เลยช่วงวันนี้
คุณนัทเพื่อนผมเคยบอกไว้ว่าตั้งแต่ก้าวเข้าวงการนี้ออกไม่ได้ครับ
ฮะ ครับ ออกไม่ได้ อันนี้เราไม่ได้ป้ายยานะฮะแค่แนะนำเฉย
ไม่บ้ายไม่ไป อ่ะผมบอกไม่ได้ว่าอะไรดีกว่ามันดีทั้งคู่อยู่ที่คุณละครับว่าคุณชอบ
ๆอ่า ใช่
feeling แบบไหน
อ่าอยู่ที่คุณนั่นแหละฮะเหมาะ กับสไตล์การเล่นแบบไหน
อืม
แล้วก็ไปลองซะว่าแบบไหนเหมาะกับคุณนั่นแหละคือนั่นแหละคือรองเท้าที่เหมาะกับคุณอ่ะ
ครับ แล้วใครอยากดูรีวิวหลักๆก็ไปดูได้นะครับก็ทำไว้หมดแล้ว
ได้ครับกลับไปดูได้ทั้งสองคู่เลยครับผม
ใช่ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอฝากขออีกเช่นเคย
ครับ อือฮึ
นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับชาวไทยทุกท่าน
ครับ ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ